สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ ผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เข้าร่วมพิธีส่งมอบระบบไฟฟ้าส่องสว่างระบบพลังงาน LED ให้กับวัดป่าพุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 โดยเล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญของการประหยัดพลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีส่งมอบระบบไฟฟ้าส่องสว่างประหยัดพลังงาน LED ให้กับวัดป่าพุทธมงคล ตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งพระราชศีลโสภิตเจ้าวาดวัดป่าพุทธมงคล รับถวาย มีนายพีรพล ปุรณโชติ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารพนักงานร่วมในพิธี ณ เจดีย์ศรีโสภิตกิตติมงคล วัดป่าพุทธมงคล ตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ การติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างประหยัดพลังงาน LED ในครั้งนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการติดตั้งหลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงาน LED จำนวน 184 ชุด บริเวณหน้าเจดีย์ศีลโสภิตกิติมงคล จะช่วยให้วัดประหยัดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 33,635.96 บาทต่อปี นอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เล็งเห็นถึงความสำคัญของการประหยัดพลังงาน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงได้สนับสนุนระบบไฟฟ้าประหยัดพลังงาน LED ให้กับวัดป่าพุทธมงคล ซึ่งถือเป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชุมชน ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนโดยรวม อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือทำนุบำรุงศาสนสถาน ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับวัดได้ในระยะยาว พร้อมช่วยให้ชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการท่องเที่ยว PEA นะครับได้ดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างประหยัดพลังงาน LED ในครั้งนี้ นอกจากแสงไฟจากหลอด LED นะครับจะสร้างความสว่างสวยงามแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวและลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับวัดได้ในระยะยาว ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ